ามสอง
สวัสดีค่ะ พบกับพี่แจ็คอีกคลิปหนึ่งนะคะกับช่างฟ้าเป็นเป็นอะไรนะ
สไตลิสต์ค่ะ
มาเป็นสไตลิสต์แต่ว่าเป็นนิวจิ๋วเป็นอะไรคะ เป็นจิ๋วค่ะนี่ช่างโบค่ะ
เป็นจิ๋ว
เป็นน้องนิวนะคะรับบทเป็นนิว cover เพลงพี่เบิร์ดเหมือนเดิม ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามชมฝากร้านนิดนึงสิ
ค่ะขอ
ขอขอบคุณใช่ไหมที่ติดตาม
ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่ติดตามทางร้านเรานะคะแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้มาก็ยินดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ มาใช้บริการนะ แล้วก็ช่างบูค่ะ ตัดผมสวยกันทุกสองคนเลยนะคะ แต่ที่ผ่านมาพี่แจ็คไม่ได้ present มากมายหรืออะไรเงี้ยค่ะ บางทีเขายุ่งงานอยู่ แล้วพี่ก็ไม่ว่างไปรบกวนเขาแล้วพี่ก็ตัดผมกันอะไรเงี้ย วันนี้พี่แจ็คไปขอรบกวนเขา ให้เขามาร่วมทำคลิป thank you กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากไลค์และ repost นิดนึงนะคะ เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
เอาอีกเทคไหมพี่หรือว่าพออ่า
พอแล้วค่ะ